เอาละครับทุกคนและเมกาที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือเมกาบางนาครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำนะครับว่าหินเมกาแต่ละลูกแต่ละชนิดนะหายังไงนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปที่นี่เลยโปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ เข้าไปเลยฮะ เอาละครับโปเกมอนเกือบทุกชนิดเลยนะครับ ที่มีหินเมกานะ จะมาอยู่ ชั้นบนนี่ครับ ให้ทุกคนวิ่งมาเลยครับ แล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลยฮะ คุณสามารถกดซื้อไปได้เลยครับ นะฮะเลื่อนลงมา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 อันนี้ ก็จะมีหินพวก Moonstone Darkstone พวกนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ Evo นะครับโปเกมอนต่างๆนะ แล้วนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับเอาแล้วละจะเจอแล้วนะครับ นี่นะหินลูกแก้วแบบนี้นะครับ ลูกแก้วแบบนี้นะ อ่าลูกแก้วแบบนี้นะครับ ทุกตัวเลยนะเนี่ยอ่านชื่อเอา นะครับ เห็นไหม แกระดอสนะ มีทุกตัวเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม จะอยู่ที่นี่เลยครับ นะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับ นั่นก็คือเจ้างูดำแดด ซึ่งไอตัวนี้นะครับ วิธีเมกานะ มันจำเป็นต้องเรียนนะครับท่านี้เลยครับ Dragon Ascent นะครับ เป็นธาตุ Flying นะครับ และเมื่อทุกคนนะครับเรียนท่านี้ให้กับเรควอซ่าแล้วนะครับเรควอซ่าของคุณนะครับ จะสามารถแปลงร่างเป็นเมกาได้นะครับ และเงื่อนไขการแปลงร่างเมกาอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณก็ต้องมีนี่ฮะ
Mega Keystone ครับ
หาได้จากเนื้อเรื่องยิมสีนั่นเองนะครับ จะได้ Dynamax Band มาด้วยนะ เราจะสามารถแปลงร่าง Dynamax ได้ด้วยนะครับ เอาละครับทุกคน การแปลงร่างเมกาก็จะประมาณนี้นะฮะ